บอลเดือดจัดหลังบอกเมียโชครถแห่ตอนนี้เจ้าภาพเริ่มฟ้องแล้วแต่เจอตอบกลับแรงจนถึงขั้นชี้หน้าวันที่ 3 สิงหาคมบอลเชิญยิ้มดอนพชรกรผู้จัดการของบอลและโชคมงคลหรือโชครถแห่พร้อมนัดภรรยาและผู้จัดการมาออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยหลังทั้งสองฝ่ายเคยออกรับงานด้วยกันมาก่อนจนเกิดปมแตกหักประกาศไม่รับงานคู่ก่อนโชคประกาศยกเลิก50งานทั้งหมดที่ขึ้นร่วมกับบอลเชิญยิ้มโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งของรายการบอลได้กล่าวว่าตอนนี้เริ่มโดนเจ้าภาพฟ้องแล้วด้านนัดบอกว่าก็ให้ฟ้องมาได้พร้อมดำเนินการทำให้บอลถึงขั้นเดือดชี้หน้านัดกลับและบอกว่าน้องยังไม่สำนึกอีกหรือขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ